สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่ใช้โซลาร์เซลล์ทุกท่านนะครับ ตัวนี้เป็นชุดในตำนานนะครับ เป็น 12 โวลต์นะครับ ที่ติดตั้งให้กับลูกค้าไปนะครับ สภาพยังคงใช้งานดีอยู่นะครับนะฮะ เจ้าของค่อนข้างที่จะรักษาในเรื่องของความสะอาดได้ดีนะครับ วันนี้นะครับได้มีโอกาสมาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ จากที่เป็นแบต นี่ครับ ดิฟเจลนะครับ หมดอายุไปแล้วนะครับ ก็มาใช้เป็นลิเธียมนะครับ วันนี้ได้ลิเธียม 12 โวลต์ 60 แอมป์นะครับ มาติดตั้งให้กับคุณลูกค้านะครับ ปกติ 50 แอมป์ครับ เราเพิ่มให้อีก 10 แอมป์นะครับ ใช้ 60 แอมป์ไปเลยนะครับ เนี่ย ก็อุปกรณ์ที่ใช้นะครับนะฮะ ที่นี่ก็จะมีนี่ครับนะฮะ ทีวี 22 นิ้วนะครับ ใช้จานดาวเทียมนะครับ แล้วก็จะมีพัดลม 12 โวลต์นะครับ หลอดไฟนะครับ ใช้ในห้องน้ำ ใช้ในห้องนอนนะครับ แล้วก็ใช้ในบ่อปลานะครับ ทั้งหมด 3 บ่อด้วยกันนะ 3 หลอดด้วยกันเนาะนะครับ แล้วก็ชุดนี้จะมีสลับใช้นะครับ ก็คือใช้ต่อไปในเรื่องของปั๊มน้ำ 24 โวลต์นะครับ แผงเราใช้เป็นแผง 340 วัตต์ 1 แผงนะครับ ใช้ระบบนะ control charger ที่เป็น MPPT นะครับนะตัวนี้นะครับ มาอัปเดตนะครับ ใช้งานปกติครับ เอามาให้พี่น้องได้ชมกัน ส่วนในเรื่องของอินเวอร์เตอร์นะครับ ใช้หม้อแปลงเทอรอยอย่างดีนะครับ ตัวนี้ 700 วัตต์นะครับนะครับ อัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันนะครับสำหรับชุดโซลาร์เซลล์ชุดนี้ครับ สวัสดีครับ